สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง THiSNEWz นะครับผมวันนี้เราก็อยู่กับเกม Battlefield V กันอีกแล้วนะครับผมวันนี้ผมจะมาเล่นปืนนี้เลยนะครับผมนี่เลย เอ็ม หนึ่งเก้าสองแปด เอ หนึ่ง หรือที่รู้จักกันในนามของปืนทอมสันนั่นเองครับหรือทอมมี่กัน ซึ่งปืนนี้ครับผมเป็นปืนสัญชาติอเมริกัน ผลิตโดยใครวะคนผลิตจอห์นทอมสันอ่าความรู้ผมแน่น ผมเพิ่งไปอ่าน Google มาเมื่อกี้เลย <laughs> โอเคนะผมสำหรับการแต่งปืน อันนี้ลายปืนผมใส่เป็นชุดเซตนะครับผม Tripoli ทรี อ่าอะไรสักอย่างนี่แหละ แล้วก็สำหรับการแต่งปืนตรงนี้ ผมจะเน้นฝั่งขวาครับ นี่ถ้าทุกคนสังเกตช่องนี้ให้ดี <coughs> ไอ้มันจะเปลี่ยนเป็นปืนมาเฟียเลยฮะ กระสุนมันจะเพิ่มไปห้าสิบนัดจากยี่สิบนัด อ่า แต่ปืนนี้เราไม่ต้องไปแต่ง control หรอก เพราะมันคุมง่ายอยู่แล้ว นะ คิดว่านะ นะฮะ เรามาเล่นคลาสหมอมา เดี๋ยววันนี้เราจะไปลุยโหมด Conquest กับปืนนี้กันครับผม เดี๋ยวไปดูกันเลย ไป เอาละครับผม ตอนนี้เราก็เจอห้องแล้วนะครับผม ก็เป็นแผนที่ Conquest โหมด Arras นะครับผม Arras อะไรสักอย่างนี่แหละ ไม่รู้ผมอ่านถูกไหม <coughs> มาเลยครับผม เริ่มต้นขอเครื่องบินเลยแล้วกัน ทิ้งบอมหน่อยดีไหม ไปจุดดีเลยแล้วกัน ว้าว เฮ้ย โดนว่ะ โดนว่ะ โอ้ โดนสอย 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 โอ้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 โห โดนไอ้ปืนยิงอะ <laughs> อุตส่าห์มาแล้วเนี่ย อุตส่าห์ได้เริ่ม พูดไม่ถูกแล้วตื่นเต้น อุตส่าห์ได้เล่นเครื่องบินนะ ตอนนี้เราเอาไม่ได้แล้วเหรอ น่าจะไม่ได้แล้วผม ไปลงรถกับเพื่อนก็ได้ ไปเลยพวก เดี๋ยวเราไปตีพื้นที่กันก่อนดีกว่าครับ เราจะมารีวิวปืน เอ็ม หนึ่งเก้าสองแปด เอ หนึ่ง หรือทอมมี่กัน หรือทอมสันนั่นเอง ไป เฮ้ย เอาดีๆนะพวก ลงแล้วเว้ย เฮ้ยชุบ นอน ยุบ เลือดเราเยอะ นอน เอาโดนไฟตายอะไรวะ ช่วยหน่อยเพื่อน ช่วยหน่อย เพื่อนโดนอีก เพื่อน เอาไม่มีใครแล้ววะ เหลือแต่พวกมันแล้วเนี่ย โอ้โห เริ่ม เริ่ม เริ่มหัวมาก็สวยเลยครับผม ไป เข้า บี ก็ได้ ไม่ไปแล้วเว้ย ซี อ่ะ โอเค ซี มีอะไรให้ตื่นเต้นไหม เสียงใครพุบพับพุบพับเลย เฮ้ย โห โดนรีเอนฟิลอ่ะ แต่ทำไม ไม่ใช่คงไม่ใช่ไอตัวยิงรัวเมื่อกี้นะ ถ้ารีเอนฟิลยิงรัวนี่ฮากากเลยนะ <laughs> โอ้อะไรวะ ยังไม่ทันทำเลยแล้วไป ไปกับเพื่อนดิ เฮ้ย อี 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 เพื่อนเอา E แล้ว เราไปช่วย E ดีกว่า ปล่อย C ไปก่อนนะ เอา ตอนนี้ E โดคืนครับผม ทอมมี่ ทอมมี่ มีเสียง โอ้โห ผมเข้าสโคปช้ากว่ามัน เอา โห เริ่มมายังยิงใครไม่ได้เลยฮะ สวยมากเลย เพื่อนอยู่ไหน เพื่อนอยู่ไหน เออ E ไม่ไม่เยอะ squad มันหายไปไหนหมดเนี่ย squad ผม อ๋อ ผมมี squad กันแค่สองคนเอง <laughs> สู้อะ สู้อะ เอ้า ตัน มีคนมา ไหนวะ บนบ้านแล้วผมว่า
Gegen die Schmerzen, hier!
เอ้า หายไปไหน แตกหนึ่งครับผม นั่นไง บอกแล้ว อย่าให้เข้าทาง เอ้า ลุกไม่ขึ้นอ่ะ อะไรวะเนี่ย ตายอะ มาแล้วครับผม ช็อตมันๆ เออ ชิงไประเบิด บุ้มไหม ไม่บุ้มฮะ เออบอก โอ้โห มันดัก มันดัก มันละ มันละทีนี้ อยู่บนนะ อยู่บนชั้นสองนะ พวกไม่มีใครรู้เลยฮะ โอเค level up แล้ว เราจะได้ไปแต่งได้ บี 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 โดนเพียบเลยพวก โอ้โห เราโดนฝ่ายเดียวแล้วตอนนี้ แล้วก็แผนที่นี้มันเป็นแผนที่เปิดกว้างด้วยไง เราจะเอาปืนนี้มันยิงระยะไกลไม่ได้เลยฮะ มันต้องยิงระยะใกล้อย่างเดียวเลยปืนนี้ โดนไหมระเบิด ใครว่าพวกเราบอก ไม่มีวะ ไม่มีวะ หายไปแล้ว เราเนียนกัน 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 พวกเราเอง ไปไหนแล้ววะ เมื่อกี้ผมยิงมั่วแล้วนะ โอเคครับผม มีคนเข้ามาอีกแล้วนะ เอ้า ได้เฉย ยิงมั่วๆเลย โดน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  เฮ้ย เพื่อนโดนตรงนี้ กระสุนนะครับกระสุน กระสุน เราอยู่ที่สูง นี่เหรอ ว้า ผมไม่เห็นมันฮะ โอ้โห สกอร์ตอนนี้ดูไม่น่า ไม่น่าไว้วางใจเลย แล้วก็ปืนมันแต่งระหว่างเกมไม่ได้ใช่ไหมเนี่ย เดี๋ยวลองไปดูสิ อ๋อ กดผิดไป spawn squad spawn อีก อ้าว พวกเรา เอา ยาวไปพวก เฮ้ย โอ้โห วับ อ้าว เพื่อนผมเอง กูพวกเดียวกับมึง มึงจะยิงกูทำไมเนี่ยพวก ไปไม่ได้แล้วว่ะ ระเบิด อ่า รถถังฮะ โคตรวุ่นวายเลยบอกเลยตรงนี้โคตรวุ่นวาย <laughs> วุ่นวายมาก ไป เราจะไปตรงไหนดี เราไปเนียนจุดไหนได้มั้งเนี่ย ไป เราเอาเครื่องบินไปบอมอีกทีดีกว่า มาเลย มาดูสิ เขาอยู่ตรงไหนกันนะ เอาไปกิน ว้าว ไปแล้วเว้ย กลางร่ม เอาเราเอาปืนอะไรมาวะเนี่ย ไปแล้วผม เราจะไปเนียนดี ทำไมพอขับเครื่องบินลงมาแล้วได้ปืนในนี้ทุกรอบเลยเนี่ย เฮ้ย ผมได้ยินเสียง ผมว่าแล้วผมได้ยินเสียง ปืนพี่ฮิปไฟดีมาก อันนี้ปืนอะไรวะ สเตนกันใช่ไหมเนี่ย ถ้าจำไม่ผิด ปืนนี้ก็เป็นอีกปืนที่ฮิปไฟดีนะฮะ แต่ก็อย่างว่าเสียตรง rate of fire มันจะน้อยครับผม วันนี้เราเล่นคาร์ดอะไรวะเนี่ย ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ แต่เรามานี่แล้วเนี่ย <laughs> เรียกว่ามาแบบเนียนๆ ไม่ให้ใครรู้ <laughs> ไม่มีใครสนใจเราฮะ เพื่อนก็เอา C มั่งแล้วก็มีเราคนเดียวมาเอาดีนะ เอา นะเพื่อนมาแล้วเพื่อนมาแล้วแจม มันเป็นแผนการขั้นยอดครับ เออ ขอบคุณมากคุณหมอ เป็นไงล่ะ เจอแผน ผมเข้าไป ไม่รู้มีคนยิงไหม เราอยู่ใกล้ ใกล้นี่ฝั่งเขามากเลยนะ ฐานเกิดฝั่งเขาครับ เหมือนได้ยินเสียงว่าวะ ชึบ ชึบ นี่เลย จะมีใครมาเปล่า โห ตอนนี้เราสองร้อยแปดสิบสอง แปดสิบ ต่อห้าร้อยกว่านะ ผมว่าเราไปเนียน E ต่อดีกว่าครับ E ผมว่าเรายังไปได้ เผื่อเราอาจจะได้ค่าเพิ่ม โอ้ย แล้วมันปืนอะไรก็ไม่รู้เนี่ย ไปฮะ โอ้โห มันมาเห็น กะจะไปเนียน โอเคฮะ ตามนั้นเลย กลับไปเล่นปืนเดิมก่อน เดี๋ยวเกมมันจะจบก่อนนะ ยังรีวิวไม่ มันไม่ถูกจุใจไม่ถึงไหนเลย ดีดีแล้ว เออ เราต้องลงดีดิ เราได้ดีแล้วอะ นี่ไง ดีพวกมันเข้าแล้ว โอ้ รุ่นใหญ่ด้วยฮะ เข้า <laughs> เยอะมาก รู้ได้ไงวะ ปัง ปัง อ้าวไม่ปังเหรอ โอ้โห ฝั่งเขานี่นำไปเยอะเลยครับ ไกลมากเลยฮะ ฝั่งเรานี่ก็จอกไปเลยครับตอนนี้ โอ้โห เราได้ C ว่ะ แล้วก็เพื่อนไปเอา E นะ เครื่องบิน อ๋อ เครื่องบินไม่เหลือฮะ ตอนนี้ อ๋อ E ไม่มีแล้ว เราไปเอา B กับเพื่อนก่อนงั้นน่ะ ช่วยเพื่อนเอา B ก่อนแล้วกัน โอเค B เต็มแล้ว เอายาไปพวก อ๋อ เพื่อนเรา ไปช่วยเอา E ก่อน squad ใครเป็น squad วะเนี่ย leader ไม่สั่งเลยอ่ะ จะได้แบบร่วมมือกันหน่อย เฮ้ย ผมเจอสไปเดอร์แมน ผมเจอสไปเดอร์แมน <laughs> ชึบผมเห็น มาไหม มาไหม โอ้ยมันรู้อ่ะ เฮ้ยใช่เหรอ โอ้สกอร์เรากระจอกมากเลยครับตอนนี้ เพื่อนเลยมาช่วยเลย ฮ่ามาเฟรน เราก็ไม่ได้ช่วยใครเลยอะ ว่าแต่คนอื่นมาช่วยเรา <laughs> เอารถเหลือป่ะเอารถเลย รถนี้ถังแพนเซอร์หรือเปล่า อ่า เออ อุ้ย ใครยิงเราวะ มาเอากดผิดอีกแล้ว จะกดเลขสาม Emergency Repair เอาวะล่ะ จะเอาวะล่ะ <laughs> ได้หนึ่งก็ได้หนึ่ง อย่ามาเล่นกับรถถังนะเว้ย ไปครับผมเราจะไปเอาซี อุ้ยดันชนไอ้นี่ โอ้โหไม่โดน ได้ไหม <laughs> ยิงมั่วไปก่อน เราไปเข้าซีกันดีกว่าฮะ ไปละสิเว้ย เฮ้ยลงลงลงด่วน <laughs> เกือบฮะ เกือบเลี้ยงมีคนมาแน่นอน มีคนมาแน่นอน มีคนมาแน่นอน เพราะผมได้ยินเสียงแต่มันไม่มาฝั่งนี้ครับ ไปเลยเว้ย ไปแบบเนียนๆเว้ย ปุ๊บเราเข้านี่ต่อ แล้วก็ไปนี่ ไปเลยจัดการพวก เป็นเราเป็นการล่อ ไปไหนวะ อ่าเจอแผน ปุ๊บ ยิงแล้วเปลี่ยนโพ เขาเรียกว่ายิงแล้วเปลี่ยน position อู้มันมีรถถังใหญ่ใหญ่ใหญ่พูดไม่ถูกแล้ว มันมีรถถังใหญ่ฮะ โอ้ เรามาปิดฝั่งนะ มีใครมาไหม จะเอาก็เอายิงมา เหมือนรู้เลยว่ากูอยู่นี่เนี่ย เพื่อนหลบไปดิ ศัตรูเข้าแล้วเพื่อน เราไม่ได้เล่นทอมสันเลย เดี๋ยวนะอะไรแวบๆเมื่อกี้ ไม่รู้ใช่ไหม อะไรแวบๆฝั่งนู้น เฮ้ย มาร์คมาร์ครอดเว้ย ฮ่า จะเอามีดฟันผม เฮ้ยอะไรวะเนี่ย ก็จะมารีวิวทอมมี่กลายเป็นสเตนกันโหดเฉยดู โอ้โห ปืนนี่โหดเฉยฮะ กลับมาเล่นทอมมี่ กลายเป็นว่าสเตนกันเล่นดีกว่าเฉย หลังเข้าแน่นอนเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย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  เออเกือบโดนสเตนกันแย่งซีนไว้ทอมมี่ ร้อยยี่สิบเอ็ดเรายังพอมีเวลาให้ทอมมี่แก้ตัวนะฮะ ไปลุยกันต่อลุยกันต่อ ทอมมี่เอ๋ย เห็นไหมเราได้เยอะแล้ว ตะกี้เราอยู่ไหนวะ เราอยู่ E เปล่าวะเอ้ย D กำลังโดนนะผมก็มือไวมาลงนี่ น่าจะไป D ฮะ F ก็น่าไปนะ เนี่ย D กำลังโดนเข้า D กำลังโดนเข้า Let's go to D เพื่อนเราโดนเฉย เพื่อนเราโดนเฉยแล้ว โอ้ยดีไกลด้วย แถวนี้ก็น่าจะมันอยู่เดี๋ยวไม่ไปดีกว่า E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  เฮ้ย ทำไมหน่วงหน่วงอยู่แล้ววะเนี่ย มันมีคนยิงปืน สไนปะวะ โอ้ โอ้โห พลาดนิดเดียว โอ้โหถ้ามีเสียงอะไรดังต้องขออภัยด้วยนะครับตอนนี้ฝนตกฟ้าร้องดังมากเลยฮะ ไป ลุยกันต่อ ไหนโดนไหนโดนลงกับเพื่อนไปเอา E ก่อนดีไหม อย่าไปบวกมันเลย เพื่อนมายืนบวกกับรถถังเฉยนะฮะ เพนกัน อ้อมลงล่างแล้วก็ รอหลอย โอ้โห ทอมมี่ไม่ได้แก้ตัวเลย สู้สเตนกันไม่ได้จังหวะมันไม่ได้จริงๆอะจังหวะไม่ได้ โทษจังหวะแล้วผม เล่นปืนนี้กากเองนะผมเฮ้ยโอเคเลเวลสองแล้วเลเวลสองแล้วเราจะไม่พูดมากเราไปต่อกันเฮ้อ เพื่อนเข้า F ฮะ E โดนนะตอนนี้ E โดน รถว่างไหมรถไม่ว่างเครื่องบินก็ไม่ว่าง ไอ้นี่เข้า A เฉยฮะ ไอ้นี่ใจมันได้ครับผม เราก็มาช่วยเพื่อนสิครับ อุ้ย เรานั่งเนียนในน้ำก่อน ไม่รู้ว่าใครจะมาไหม ฝั่งเขาจะมาเปล่าเออะ มีคนมา มีคนมา โอเค แก้ตัวให้ได้อยู่เว้ยทอมมี่ ฮ่า ยังได้อยู่ ยังได้อยู่ เหลือแค่หกสิบหกนะเรา ปึ๊บ นอนเนียนๆ เราโดนใครยิง ผมเห็นเหมือนหลักก้อนหินวิ่งมานะเมื่อกี้ ใช่ไหม นั่นไง
Hier für die Erstversorgung.
หลังหินนี้ใช่ป่ะ โอ้โห ฟ้าร้องดังมากเลยฮะตอนนี้ ไม่มี อ๋อ นั่นเพื่อนเรา ยิงอะไรอะยิงเครื่องบินเหรอ เอาด้วยคนดิ เออ เห็นยิงมันเลย เอ้า ตอนนี้เราเหมือนเราจะได้เยอะเลยครับผม เพื่อนเฝ้าเอไปนะ โอ้โห ฟ้าร้องดังมากครับผม เหมือนเสียงระเบิดเลย ปังปังปังเลย ไม่รู้ในไมค์ได้ยินหรือเปล่า D กับ F F ไกลกว่าไป D ก่อนครับ D น่าจะคุ้มกันแน่นหนา ตามมาติดๆแล้วครับเรา ดูซิว่า เอ้ย ดีเพื่อนเราเข้าแล้ว ดีเพื่อนเราเข้าแล้ว แต่เขาก็น่าจะต้องมาจากฝั่งนี้กันแหละ กำลังมันเลย เอ้า ดูเหมือนว่า โอ้ เยอะเลย ได้ damage มันค่อนข้างน้อยนะ แล้วกระสุนมันน้อยด้วยไง ถ้ากระสุนให้เยอะอีกหน่อยนี่ดีจะดีมากเลย ตรงนี้มีไหม
Achtung, Granate kommt!
โอเค ฮึบ เอาขึ้นไม่ได้ ตอนนี้ห้าสิบเอ็ดครับเรา พวกเดียวกันไอ้บ้า ทำกูตกใจไปด้วยเลย เฮ้ย โอ้ย เก้าสิบเจ็ด damage นะครับผม อีกสาม damage จะได้อยู่แล้ว หรือว่าเราจะไปเพิ่ม rate of fire มันเนี้ย แต่กระสุนมันน้อยไง เราไปเล่นสายมาเฟียดีกว่า ว่างหนึ่ง ไปเลยเราไปเครื่องบินต่อเลย ไป เจอกัน จุดไหน F ใช่ไหม F เหรอ เอาลงเลย โอ้โห ไกลด้วยไม่ทันละ ไกลเกิน อ่า สกอร์เท่าไหร่แล้วเนี่ย ยี่แปด ยี่แปดต่อสองร้อยห้าหกยังพอมีเวลานะ พอมีเวลาลงไปช่วยเพื่อนตรง E โดนะ เอา E เลยแล้วกัน หุ้ย เกือบ นี่ เอาดิ มาพีแข่งกันเลยมา ฮึบ อ้อมเข้า อ้อมเข้า เอายาไปพวก เอ้ย รู้ได้ไงวะ ซิงโซที่หนึ่ง สี่สิบตายเจ็ด pro player ขั้นสูงนี่เองนะฮะ ถึงว่า ถ้ามีเสียงฝนเข้าไปในไมค์ต้องขออภัยด้วยนะผม ฟ้าร้องด้วย ฝนตกหนักมากตอนนี้ เฮ้ยเพื่อน เอ็งอยู่ฝ่าดงกระสุนได้ไงวะ ขอลงด้วยคนดิ ลงด้วยคน ลงด้วยคน เกมจะจบแล้ว ไม่ทันนะ เอ้า ทัน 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 ฮ่า รอดมันได้ไงวะผมเนี่ย ไปมั่วแล้ววิ่งมั่ว เขาเรียกว่าวิ่งสับขาหลอก ได้ตัวหนึ่ง ตอนนี้ฟ้าร้องมันเสียงระเบิดเลยครับ ปึ้งปั้งเลย เฮ้ย พวกเรา เออฮะ มันรู้อีกแล้วอ่ะ โอเคครับผม เกมก็จบเพียงเท่านี้นะผม สกอร์ก็แพ้แล้ว จะจบไหมเนี่ย ก็เป็นว่าสำหรับการรีวิววันนี้ก็น่าจะประมาณนี้ก่อน เดี๋ยวผมขอลองไปฝึกเล่นอีกทีนึง แล้วผมจะแต่งปืนอะไรให้ครบ แล้วก็เรามาดูประสิทธิภาพมันอีกทีกันนะครับผม บอกเลยว่าปืนนี้ผมก็เพิ่งเคยเล่นปืนแรกเหมือนกัน โอเค สำหรับวันนี้ถ้าชอบก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ